เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครอย่าง Benimaru นะครับจากเรื่องของอ่าสลามนะครับก็คือเป็นตัวละครจากแบนเนอร์ Y นะครับทุกคนครับใครที่อยากจะได้นะครับสามารถสุ่มได้แบนเนอร์ Y นะครับผมมันก็จะวนๆมานั่นแหละนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับเนื่องจากว่าไม่ทันนะครับตื่นไม่ทันนะฮะแบนเนอร์ Y นะครับพอสุ่มได้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะได้อย่างตัวละครนี้มาใช่ไหมพอตัวละครนี้ต้องมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับในการ Evo โดยใช้ตัว Ultra Evo แล้วก็ Legendary Eye นะครับแล้วก็ตัว Mysterious Cube นะครับผมอันเนี้ยในการ Evo จาก Benimaru นะครับเป็นร่าง หก ดาวนะครับร่างซีเรียสก็คือต้องใช้คิวด้วยอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับทุกคนครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมยืม ไอ ดี จากน้องคนนี้มานะครับเดี๋ยวขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวละครอย่าง ห้า ดาวก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป หก ดาวนะครับสำหรับ Benimaru นะครับผมก็เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับวางพื้นใช้เงินอยู่ที่ สี่ร้อยนะครับ damage อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย แปด วิโจมตีหนึ่งทีระยะ สี่สิบ category มีทั้งหมด หก ตัวนะครับอ่าห้าตัวนะครับแล้วก็ boost damage สิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้คือ ห้า ดาวเราจะเริ่มที่ ห้า ดาวก่อนแต่จริงๆเข้าจริงแล้วนะครับยังไงก็ตาม หก ดาวมันต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่ผมจะเริ่มจาก หก ดาวเพราะว่าจะได้ครบๆไปเลยนะครับเออตัวละครนี้คราวนี้มาดูกันครับว่าจะเก่งขนาดไหนครับสำหรับตัวละครนี้โอเคครับจากที่เราเริ่มวางนะครับจะใช้เงิน สี่ร้อย วางปุ๊บจะเป็น circle แบบนี้นะครับตัวละครนี้อัพได้ทั้งหมด ห้า ขั้นโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยเริ่มเลยคือด้วยความที่ตัวละครมันเนี่ยมันเริ่มจากที่ ห้า ดาวนะครับ damage เนี่ยมันก็ไม่ได้เวอร์มากนะครับมันก็จะอย่างเงี้ยแหละนะฮะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูโอ้ตอนแรกผมนึกว่าวงมันประมาณนี้สรุปคือมันแค่นี้แปดวินะครับตีนานหน่อยนะ damage ก็กลางๆครับแต่ว่าตีนานพอสมควร เอาละแอนิเมชันผมไม่เห็นเอาผมลืมเปิด ใช้ดาบเหรอโอเค ในเรื่องเนี่ยผมก็ชอบนะผมผมดูสลาอาสลามอยู่เหมือนกันแต่ว่าล่าสุดยังไม่ได้ดูเออตอนไอ้ภาคไอซีซั่นล่าสุดห้าร้อยครับ damage หมื่นหมื่นหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ damage สามหมื่นห้าพันแล้วก็ระยะห้าสิบห้าแอนิเมชันใหม่ โอเค Full เอ วี ผมว่ามันจะตีนานไปหน่อยนะสำหรับห้าดาวถ้าเจ็ดวิหรือว่าหกวิ หกวิจุดหกจุดห้าเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างโอเค แต่ก็นั่นแหละมัน Full เอ วี เนาะต่อมาครับสาม สามพันครับ damage อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น ครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เป็นไฮบริดตีแอร์นั่นเอง Full เอ วี ตีแอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าจะพอได้ในเล่นในการเล่น late เพิ่งเอาเข้าจริงแล้วมันก็ได้เพราะว่า damage เนี่ยนี่ครับอีก หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย damage สี่แสนสี่หมื่น เลยนะครับแล้วก็ระยะจะเป็น แปดสิบ แอนิเมชันใหม่อ๋อเป็น Circle ใช้ได้ครับ สามหมื่นสองพัน ตีแอร์ไม่ได้มีความสามารถอะไรแต่ก็ใช้ได้อยู่ถ้า buff ครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เบนิมารุ damage อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ส่วนตัวผมคิดว่าก็ใช้ได้ครับแต่ว่าแน่นอนว่า หก ดาวมันต้องดีกว่าอยู่แล้วเราจะ hop ไป Evo ห้า เป็น หก กันดีกว่าครับโอเคคราวนี้ครับ Evo ครับโดยอย่างที่บอกครับว่าตัว The อ่ามันชื่ออะไร Flare ป่ะเออ Flare เบนิมารุเนี่ยมัน Evo โดยใช้ตัว token Ultra Token ยี่สิบห้า อันแล้วก็ Legendary Eye นะครับแล้วก็นี่ ห้า อันผมคิดว่าค่า cost ในการ Evo เนี่ยมันค่อนข้างเยอะไปหน่อยแต่ผมคิดว่า damage น่าจะน่าจะเวอร์เดี๋ยวเราดูกันนะครับแล้วก็ คิว ห้าพัน กด Evo เลยครับปิม ดูซิหกดาวร่างซีเรียสนะครับ เอาลูกตามึงอะ <laughs> เฟสหายไปเฉยเลยนะครับ คราวนี้นี่อ๋อน่าจริงล็อกเลย เป็นธาตุมืดนะครับ มี Special Ability นะครับ วางพื้น damage ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ เจ็ด วิโจมตีทีระยะ สี่สิบ boost damage นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมคิดว่าก็แบบนี้ผมว่าน่าจะดูดีพอสมควรเลย เออเดี๋ยวต้องลองลองดูว่า skill เนี่ยมีประโยชน์ขนาดไหนนะฮะสำหรับเบนิมารุไม่ได้มี blessing ใช่ไหมโอเคไม่มี blessing โอเคทำไมถึงไม่มีหน้าผมงงเหมือนกันโอเคไม่เป็นไรครับไปดูกันครับว่าจะเก่งหรือไม่ครับสำหรับ หก ดาวตัวละครนี้โอเคครับเราก็มาวางเลย จริงๆมันมีหน้าแหละผมว่าแต่ว่าด้วยความที่ มันจมไปอะทุกคนเออมันมันจมไปอะ <laughs> ไม่มีเผาไม่มีอะไรเนาะมันเป็นธาตุสายฟ้ามันเป็นสายฟ้านี่ เออแต่มันเป็นธาตุมืดโอเคไม่เป็นไรแอนิเมชันโอ้ชบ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 โอเค ใช้มีดฟัน สองพันสี่ร้อย นะครับ damage อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน แล้วก็ หมื่น damage สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน อ่าแล้วก็ระยะจะเป็น เจ็ดสิบ โอเคอะ เดี๋ยว มาถึงก็เอาเลยเหรอ แต่ว่า skill เนี่ย กดแล้วมันคือ time stop เก้า วินะครับทุกคนก็คือเป็นอ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่มีประโยชน์ใน late เพราะว่ามัน cooldown เร็วมากครับเอ้ยพอแล้วพอแล้วมึง แสงเยอะไป <laughs> ต่อมาครับ หมื่นสามพัน ครับ damage อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน แล้วก็ตัวระยะจะเป็น แปดสิบห้าไฮบริดตีแอร์นั่นเองโอเคก็แค่ตีแอร์ป่ะแอนิเมชันก็น่าจะเหมือนเดิมคิดว่าแอนิเมชันน่าจะเหมือนเดิมเอ้า เงียบเลยเดี๋ยว เอาแล้วก็ หมื่นเก้าพัน ครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแต่ว่าจากเจ็ดวิเป็นสิบสองว้าวโอ้โห โอ้โห เฮ้ยแจ๋วอยู่โอ้โหมึงโหดไปปะเนี่ย โว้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 ดูท่ามัน โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  อ่าเอฟเฟกต์มึงแค่นี้เองเหรอ ดูครับมันฟุบ แปะเหมือนตดหมาแต่ว่า ไม่ระเบิดเลย แค่นี้เหรอ อ๋อโอเคโหระเบิดกว่าจะระเบิดจริงๆควรตั้ง keyframe ให้มันระเบิดเร็วกว่านี้โอเคครับอันเนี้ยนะครับขั้นเนี้ยมันจะเป็นขั้นของ late นะครับเพราะว่ามันใช้เงินแค่ ห้าหมื่น นะครับ damage ก็นี่เลยเยอะมากส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างตีนานไปหน่อยแต่ว่าถ้าเอาเป็นแบบเอามาใช้เนี่ย time stop มีประโยชน์ค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็หลังจากนี้นะครับไอ้สองอัปเกรดขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็น infinite ก็คือห้าอ่า แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน damage จะเป็นห้าล้านห้าแสนแล้วก็หนึ่งล้านครับ damage จะเป็นสิบสามล้านเจ็ดแสนแล้วก็ระยะจะเป็นหนึ่งร้อย โอเคแค่นี้เองอันนี้คือสองขั้นสุดท้ายนะครับมันมันเพิ่ม damage pure ๆเลยอะแค่นั้นเองแล้วก็ระยะโอเคหนึ่งตัวเนี่ยนะครับผมสำหรับตัว Infinite เนี่ยน่าใช้อยู่ที่ประมาณสองล้านนิดๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว late เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับทุกคนแล้วก็ตัว Time Stop เนี่ย cooldown เร็วมากนะครับแล้วก็ stop ได้เก้าวิเลยทีเดียวนะครับนี่คือตัวละครอย่าง Benimaru นะครับผมจากสลาม buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับตัว late เนี่ยอยู่ที่เจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ด อ่าอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคส่วนตัวของ Infinite อยู่ที่ห้าสิบห้าล้านนะครับตัวละครเนี้ยผมว่านะโฟกัสไปที่ skill น่าจะดีกว่านะครับและ damage เนี่ยเป็นรองเพราะว่า skill เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้และนี่ครับก็คือ Benimaru ครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้นะครับดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปส่วนตัวผมคิดว่าดี Time Stop ใช้ได้นะครับในวันนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ